สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Audi ที่นอร์เวย์นะ แล้วก็ข้างหลังนี้เป็น Audi e-tron GT RS นะ อันนี้นะมี สี่ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะ ผมจำไม่ได้มันเป็นแรงม้าเท่าไหร่ หกร้อย กว่าแล้วนะ หกร้อยห้าสิบแล้วมั้งแล้วก็อันนี้นะเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สามจุดสาม วินาที มันใช้ drivetrain ของ Taycan นะ Taycan Battery แปดร้อย โวลต์ Taycan Motor Taycan Gearbox ทุกอย่างมันคล้ายๆ Taycan เดี๋ยวผมจะให้ดูนั่นเป็นยังไงอ่ะ คุณคงจะจำได้ถ้าเคยเห็น Taycan นะ โอเค เริ่มจากข้างนอกก่อนนะ อันนี้มี charge port ฝั่งนี้เป็น charge port ของ เอ ซี ไม่รู้ว่ามันมี charge port electric charge port เหมือน Taycan มันที่เราแค่สไลด์แล้วมันก็จะเปิด แต่ว่าที่นอร์เวย์เขาแนะนำใช้อย่างนี้เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีปัญหาตอนหน้าหนาว อันนี้เป็นของ ดี ซี อันนี้ก็เหมือน Taycan รับ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะ และแบตเตอรี่เป็น เก้าสิบสาม กิโลวัตต์ hour โอเค แล้วก็ข้างหลังนี่ก็ มี เนี่ย badge e-tron GT RS มันอยู่ป้าย อันนี้มาจากเยอรมันนั่นเนี่ยคันนี้ อืมเลิศดีว่าข้างหลังนั่นน่ะไฟอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด ข้างหลังให้ดูนะ อันนี้เป็นเอ่อ adaptive spoiler นะ มันจะขึ้นตอนเราขับรถนะ เนี่ย หัวล่า อันนี้ก็เหมือน Taycan เปียบเลย เหมือนกันเปียบเลยนะเนี่ย สิบสอง โวลต์อยู่นี่ มีที่ไว้ข้างหลัง มีที่ไว้ของนะที่ไว้ของนี่ ผมต้องรีบนะ เพราะว่าเรามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง แล้วผมต้องถ่ายวิดีโอตั้งสองภาษาแล้วนะ เขาให้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมง <laughs> เราจะมีเวลาทำอะไรเนี่ย อันนี้สายชาร์จ อยู่นี่คงจะเป็นเหมือน Porsche นะ หรือว่ามันเป็น Audi โอเค เป็น Audi นะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ย เข้าติดมานี่ โอเค แล้วปิด แล้วก็เช็ค เช็คข้างหลังก่อนมั้งเป็นยังไง เนี่ย มันมีที่จริงมันเป็นห้าเบาะนะ แต่ว่า เนี่ยมันมีเข็มขัดสำหรับห้าคนนะนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูนั่นเป็นยังไง โอเค ข้างๆ เริ่มจากไหนดีนะ เข้าไปนั่งก่อน uh uh Bang Olufsen speaker เนี่ย Alcantara หนังนี่ ก็รู้สึกพรีเมียมเนอะเนี่ย รู้สึกเหมือนอยู่ใน Audi e-tron ธรรมดานะ เอส ยู วี อันนี้มีท่า Alcantara ด้วย แต่ว่า สำหรับ ผม ร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะ มันแคบนะเนี่ย หนึ่งนิ้วมั้งไม่ถึงสองนิ้วเลยเนี่ย นะแคบแคบแล้วนะ ถ้านั่งนี่ก็เออ นั่งคนเดียวสบายสบาย แต่ว่า ทางกลางนี่นะ มันจะแคบหน่อย เนี่ยถ้าเราใครที่จำเป็นต้องนั่งกลางนี่ โอ้โห ต้องตัวเตี้ยเตี้ยนะเนี่ย ผมร้อยเจ็ดสิบสามอ่ะต้องอาจจะเป็น up to ร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมั้ง แล้วมันจะแคบหน่อยถ้านั่งสามคน อันนี้มีที่ไว้แก้ว เดี๋ยวเราต้องเปิดยังไงเนี่ย มันเปิดยากอ่ะ นี่นี่นี่โอเคโอเคอย่างนี้ เนี่ยที่ไว้แก้ว แต่ว่าไม่มี ยู เอส บี นี่นะ ที่ไว้แก้วสองอัน แล้วก็โอ้แล้วข้างหน้านะ จากข้างหลังนี่เป็นอย่างนี้ โอเค อันนี้ไม่มี sunroof นะ ไม่รู้มันจะมี option ที่มี sunroof ไหม panorama roof ข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะชุชดุชโอเค เดี๋ยวเราไปข้างหน้า ไปให้ดูว่าข้างหน้าเป็นยังไงอ่าโอเค ลืมเกือบบอกแล้วว่านี่ก็มีที่ปรับแอร์ ปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็มีที่อุ่นตูด แต่ว่าที่เมืองไทยคงไม่มาหรอกอย่างนั้นนะอ่าโอเค ไปข้างหน้าเลย เออเสียดายว่าเขาให้เราลองแค่หนึ่งชั่วโมงอะเราก็ต้องรีบทำทุกอย่างเลยนะเนี่ย อ่ะเนี่ยมีที่ปรับเบาะ อือฮึเบาะนี่ก็ดีนะเนี่ย หนังมี perforated seat โอเค R S logo แล้วก็เนี่ยอันนี้ก็รู้สึกเหมือน e-tron นะเนี่ย ดีไซน์นะ <laughs> แล้วก็เป็นที่ว่านี่เป็น carbon fiber นะอ๋อเกือบลืมบอกว่าเนี่ย ถ้าจะเปิด frunk นะ ต้องเปิดนี่ <laughs> เนี่ย frunk เปิดทางนี้ แล้วก็ต้องเช็คดูนี่นี่โอเค เนี่ย สีเขียวนี่นะเขาเรียก tactical green แล้วก็ไม่รู้ใครเอายักเก็ตกดสีเขียวยักเก็ตเหมือนรถเลย <laughs> คงจะแถมมั้ง แต่ว่า frunk อันนี้นะ เหมือนกันเปี๊ยบของ Taycan เนี่ย ใหญ่ มีที่เยอะเลยอันนี้มีที่ไว้ของนี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีที่ไว้ของอีก โอเค เดี๋ยวเราไว้นี่ แล้วก็เราต้องเข้าไปข้างหน้าไปดูหน่อยเป็นยังไง โอเค แล้วก็ใครที่เคยเห็น e-tron ธรรมดานะ e-tron เช่นอันนี้อ่ะใครๆมันก็เรียก e-tron แต่ว่าจริงอันนี้เป็นมันก็เป็น S U V นะ แล้วก็จริงคันนี้มันก็เรียก e-tron นะ <laughs> plug-in hybrid แต่ว่าอันนี้ก็เป็น e-tron เหมือนกัน งงหน่อยแต่ว่าเนี่ย infotainment มันก็คล้ายๆ e-tron S U V นะทุกอย่าง แล้วก็ตอนนี้นะ เรามีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รถมันกะว่าเราขับได้ ร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะ เนี่ย user interface เนี่ยเหมือน e-tron เลย อันรถอันนี้มันยังสีดำแล้วนะที่ไม่ใช่สีดำมันจะต้องเป็นสีเขียว แล้วก็ก็มีเอ่อ infotainment screen อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น Audi M M E ผมก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะหรอกเพราะมันมันเหมือนกันเลยนะ แต่ว่ามันไม่มีจอเอ่อ e-tron S U V มันจะมีจออีกอันหนึ่งเนี่ยนะ แล้วก็ใช้มีประโยชน์ได้ดี แต่ว่าคันนี้มันไม่มี มีแค่อันนี้ที่ปรับแอร์ได้แค่นั้นนะแล้วก็ปุ่ม start อะไรอยู่นี่ เปลี่ยน เปลี่ยนเอ่อเกียร์อะไรที่นี่ แล้วก็นี่มีที่ไว้ของนิดหน่อยซุปอยู่นี่ อันนี้มี สิบสอง โวลต์ แล้วก็มี ยู เอส บี-C สอง อัน แต่ว่า ยู เอส บี ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ Taycan นะ มันจะมีชั้นไว้ใต้นี่นะเดี๋ยวต้องเปิดให้ดูหน่อยนะ เนี่ยมันจะมีชั้นข้างล่างนี่นะสำหรับ Taycan แล้วก็ถ้าเราจ่ายเพิ่ม มันก็จะมีขอบให้เราเอาของไว้ใต้นี้ได้ e-tron จี ที นี่ไม่มีเลยนะ มันก็เสียดายนะมัน มันไม่ที่จริงมันแคบนะ ถ้าเราจะเดินทางเราต้องการเอามือถือต้องการเอาขวดน้ำหรือว่าอะไรใส่มันมันก็แคบนิดหน่อยนะเนี่ย ผมรู้สึกนะ มีที่ไว้แก้วสองอันใช่ก็แค่นั้นอ่ะ แล้วก็ ที่จริงผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยพรีเมียมนะเนี่ย ผมรู้สึกว่า Porsche นะมันมัน interior มันพรีเมียมกว่า e-tron นะ เนี่ย แล้วน้องเป็นสีขาวแล้วนะ e-tron สีขาวเนี่ย อ๋อพอดีว่าผู้หญิงมาบังเลย <laughs> ผมว่าสีขาวก็สวยดีนะเนี่ย อืม โอเค แต่ว่า อ่ะ ตอนนี้เราต้องลองขับ เราเหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะ ต้องถ่ายทั้งสองภาษาเลย <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน Ring Road นะนะ แล้วก็วันนี้นี่อากาศแย่ มันหิมะตก แล้วก็ที่เราอยู่ข้างบนเมื่อกี้นี่มันมันอยู่บนภูเขานิดหน่อยนะ มันมีหิมะเยอะกว่านั้น อันนี้มันกลายเป็นกลายเป็นน้ำหมดเลย ก็ดีหน่อย มันเขาโรยเกลือเยอะเนี่ยนะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ใน Dynamic Mode นะ แล้วถ้าเราเร่งนะ มันจะมีเสียง fake นะเนี่ย เดี๋ยวลอง อ่ะมันมันก็คล้ายๆ Taycan นะ เสียง fake engine sound นะ แล้วก็เอ่อถ้าเราใส่ในโหมด โหมด comfort นะมันจะเงียบกว่าเนี่ย แต่มันก็มีนิดหน่อย เราสามารถที่จะปิดเสียงได้เลยนะ แต่ว่า โอเค แต่ว่าผมก็ต้องลองเอ่อใส่ใน dynamic mode มันจะเร็ว ผมรู้สึกเลยตอนเราเราเหยียบนะมันมันมัน มันมันมีแรง เร็วนะนั่นเนี่ย โอเค แล้วก็คันนี้ก็เหมือน Taycan มันมีสองเกียร์ โอ้โห แล้วก็รู้สึกว่าตอนเราเร่งไปนะมันมัน มัน มันนิ่งเลยนะ มันมั่นใจมันขับม่วนดี ถ้าเราขับเร็วอ่ะ มันไม่ได้บางคันนี่ถ้าเริ่มขับเร็วนี่มันจะรู้สึก รู้สึกเอ่อไม่ค่อยปลอดภัย แต่คันนี้นี่เขาดีไซน์สำหรับขับเร็ว ที่ออโตบาน โอเค เดี๋ยวเราจะขับไปที่วงเวียนนี่นะ แล้วก็ก็ขอโทษนะ วันนี้มันมันรกไปหน่อยนะ ยุ่งยากรกไปหน่อยเพราะว่าเรามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงกับคันนี้อ่ะแล้วก็ <laughs> แต่ว่าอีกไม่รู้อีกเมื่อไหร่อ่ะเขาก็จะได้รถ press car มาอีก แต่ว่า คงจะต้องรอนานนะ อันนี้มันมาจากเยอรมันนะเอ่อก็ ไม่รู้คราวหน้านี่เราอาจจะได้ยืมยาวกว่านี้ อาจจะได้ยืมหลายวันอยู่จะได้ test ละเอียดหน่อย คราวนี้ก็แค่รอแป๊บ <laughs> ลองแป๊บเดียว <laughs> โอเค มีรถมาฮะไม่ต้องรอก็ได้ <laughs> อือหือไม่รู้ว่าคันนี้มันจะไปเมืองไทยไหม ถ้ามันไปเมืองไทยนี่คนคงคงจะมีคนซื้อนะเนี่ย มันนี่มันเลิศดีนะ อ๋อโอเค กลับไปที่เดิม แล้วก็อ่ะแต่ว่าใช่อ่าผมก็ที่จริงก็อยากจะลองขับที่ถนนที่มันโค้งหน่อยนะ ปัญหาคือถ้าเราไปที่โน่นนะ มัน มันมีเอ่อมันมีหิมะ แล้วมันจะลื่น แล้วมันจะไม่ มันจะอันตรายนะถ้าเราจะขับเร็วที่โค้งนั่นนะ เพราะฉะนั้นก็มีทางเดียวคือต้องขับ Ring Road วันนี้ <laughs> เออ มาละ แต่ว่าเสียงนั่นนะฮะจะลอง <laughs> โอเค เสียงอันนี้นะเราสามารถที่จะปิดได้นะ ถ้าเราไม่ชอบอ่ะ บางคนก็อาจจะปิด แต่ว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเราใช้ Dynamic Mode มันปิดได้ไหมเออก็น่าจะปิดได้นะ เหมือน Taycan แล้วก็ปิดได้เลย ปิดให้มันเงียบเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่าได้ยินเสียงจากมอเตอร์นะ มันเขาไม่ได้ทำให้มันเก็บเสียงดีดี perfect นะ ตอนเราขับช้าเราจะได้ยินนะ เดี๋ยวเราจะลองขับที่มันช้าหน่อยนะจะได้จะได้ฟังว่ามันเป็นยังไงอ่ะโอ้รถข้างหลังรถบรรทุกมาจี้ตูดเราอ่ะฮะ โอ้ เราก็ขับเร็วเราก็ขับเกิน limit อยู่แล้วนะเนี่ย มันจะฟั่งไปไหนฮะ โอเค อันนี้มีกล้องเราต้องระวังหน่อย ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน โอเคโอเคโอเคกล้องอยู่นี่พอดีเลยเป๊ะเลย ยิ้มเลย โอเค เข้าไปทางนี้หน่อย แล้วก็แต่ว่า ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้เก็บเสียงดีเท่า e-tron เอส ยู วี นะ มันเป็นคล้ายๆ Taycan มันจะ มันก็จะเขาอาจจะตั้งใจจะ ทำให้มันได้ได้ยินเสียงจากข้างนอกมันไม่รู้นะ หรือว่าเขาต้อง <laughs> ไม่ต้องอาจจะไม่ทำให้มันหนักไป มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ยังมันก็ยังดีนะ ถ้าเทียบกับเทสลานี่รู้สึกว่ามันมันเงียบกว่าเทสลานะ แต่ว่าไม่ได้แบบเงียบมาก แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันดีตอนเราขับ ช่วงล่างมันมันไม่แข็งไป มันพอดีเลย เดี๋ยวจะลองขับเนี่ย สถานการณ์วันนี้นี่ สิบโมงเช้ารถเยอะหิมะตกได้ <laughs> ไม่ค่อยได้ test ละเอียดเลยนี่เสียดายเสียดาย โอ้ถ้าเราได้ขับ ถ้าเราได้ยืม หนึ่งวันก็ดีนะ อันนี้นี่แล้วก็ต้องระวังด้วยเนี่ย ถ้าโอ้มันอาจจะลื่นที่วงเวียนนะนะ โอเคเนี่ยตอนนี้นะเราขึ้นไปทางนี้มันจะเริ่มมีหิมะเยอะขึ้นแล้วว่ะ ก็ก็ต้องระวังหน่อยแต่ว่า คุณได้ยินไหมเสียงมอเตอร์ โอเคเราต้องเราต้องเปลี่ยนเอ้ยเราต้องปิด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 เอ่อเสียงเอ่อ ใส่ comfort mode โอเคตอนนี้มันจะไม่ค่อยมีเสียงมอเตอร์ fake ผมไม่รู้มันอยู่นะมันมันมีที่ไหนที่หนึ่งที่เราปิดเสียงนั้นได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเอ่อมันมีอันเนี้ย pedals ที่จะปรับ regen course ได้ แต่ว่าผมลองปรับแล้วมันไม่ มันไม่อัปเดตใน display นี่นะแล้วก็ไม่รู้ทำไมนะ เพราะว่าผมชอบ regen นะ ตอนเราขับ แล้วก็เราปล่อยเอ่อเร่งเนี่ยมัน มันแทบจะไม่เบรกอะไรเลย มันไม่มี regen ก็ไม่รู้เราไปกดอะไรไปเลยไหมอ่ะเอ่อ แต่ว่า อันนี้มันก็คงจะเป็นคล้ายๆ Porsche Taycan หรือว่า Audi e-tron ว่ามัน เขาเนี่ยเราเลือกไม่ได้อะมันเราอยากจะเบรก <laughs> มันก็มันก็แค่เป็นอย่างนี้นะ ใช่ ฮะ ก็เออช่างมัน โอเค เดี๋ยวขับไปตรงไปนี่หน่อย แล้วก็ ลองดูว่าถ้าเราไปทางนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย มันจะมีหิมะเยอะหน่อยนะมันจะมันจะโค้งนิดหน่อยนะ อ่า แต่ต้องระวังที่นี่อ่ะมันเนี่ยเนี่ยมันมีรถเยอะ แล้วก็ อ๋อนั่นก็รถไฟฟ้า แต่ว่าโอเค ก็ ก็ดี แล้วถ้าถ้าผมจะเลือกนะว่าจะซื้อ Taycan หรือว่าซื้อ e-tron เอ่อ e-tron นี่มันถูกกว่า Taycan นิดหน่อยนะ ถ้าเราเทียบเอ่อเอ่อใช่เขา เขาจะมันราคาถูกกว่านิดหน่อย <laughs> แต่ว่ามันก็ช้ากว่า Taycan นิดหน่อยนะ อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับ จริงมันเป็นมันเป็น drive train motor battery อะไรทุกอย่างจาก Taycan แต่ว่าทำไมมันช้ากว่า ก็เพราะว่า Porsche มันจะต้องเร็วกว่า <laughs> Porsche มันมี สิบ กิโลวัตต์แรงมากกว่านี้ แล้วก็ เร็วกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที <laughs> แต่ว่ามันก็ถูกกว่านะ แล้วผมว่าคันนี้สวยกว่า Taycan นะ แล้ว อืมแต่ว่า interior เนี่ยนะ ก็ผมก็ได้ยินมีคนพูดถึงว่า โอ้ มันเลิศมากนะ โอ้โห สุดยอด แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันเฉยๆนะ มันไม่ได้แบบ อือหือ ตอนผมเห็น Porsche ผมรู้สึกว่ามันดีกว่านะ interior ของ Porsche ก็ ไม่รู้อ่ะก็ขึ้นอยู่กับคนว่าเขาชอบคุณเป็นคน Porsche หรือว่าคุณเป็นคน Audi ใช่ไหมเนี่ยอันนี้อ่ะที่ผม สามารถที่จะขับไปทางนี้นะ แต่ว่ามันลื่นนะเนี่ย มีหิมะเยอะเลยต้องระวังนะ ขนาดโรงงานหรือว่า Audi เขายังสั่งเลยว่าระวังวันนี้นะ ถ้าเร่งนะ ระวังนะถ้ามันถ้ามันไปชนใส่อะไร <laughs> เขาเตือนแล้วนะ เขาไม่อยากจะให้มันเป็นไรเขามีแค่สองคันเนี่ยจากเยอรมันเนี่ยผมก็โอเคโอเค ต้องระวัง <laughs> แต่ว่าโอเคตอนนี้ก็ได้ขับที่ถนนที่มันโค้งหน่อยจะได้รู้สึกว่าเป็นยังไง แล้วก็โอ้ที่นี่เอ่อมันคุกมันถนนมันไม่ค่อย smooth นะ เราจะได้ลองว่าช่วงล่างมันดียังไงเนี่ย โอ้โอ้ผมชอบ ถ้าเป็น โอเค ผมเคยชินเอ่อ Model สามนะ Model สามนี่มันจะมันจะแข็งไปหน่อยนะ แล้วมันไม่ค่อย smooth อันนี้มันมัน ช่วงล่างมันดีอะแต่ว่ามันก็ เราคงจะขับเร็วได้แล้วมันก็จะมันจะ เอิ่ม รู้สึก ถ้ามันรู้สึกนุ่มดี แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แบบหลวมไปช่วงล่างไม่ใช่หลวมไป <laughs> ช่วง <laughs> ประมาณคล้ายๆ Taycan แล้วผมรู้สึกว่าขับ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เห็นข้างในนี่นะผมจะรู้สึกว่าเรากำลังขับ Taycan นะนะมันมันคล้ายๆกันอย่างขนาดนั้นเลยอ่ะใช่ แต่ก็ดีผมชอบนะเนี่ยผมชอบโอ้โหถ้ามีเงินนี่ ก็คงจะซื้อคันนี้ <laughs> แต่ว่าผมก็ผมก็ชอบเทสลานะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มันดีกับเทสลาคันนี้มันผมไม่ค่อยชอบจอเล็กอย่างเงี้ยมันมันไม่มันไม่ได้ไฮเทคเหมือนเทสลาโอ้ โอเคโอเค แต่ว่าเนี่ยโอเคเวลาจะหมดแล้วเราต้องเอาไปคืนอีกหกนาที <laughs> ก็ต้องรีบกลับไปแล้วนะเนี่ย ก็ คงจะเป็นแค่นี้นะอ่าเดี๋ยวอนาคตในเดี๋ยวคราวหน้าค่อยยืมอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ลองละเอียดกว่านี้หน่อยฮะโอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ